สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ จาก Alexander Farm ค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์นะคะ ผึ้งค่ะ ผึ้งที่มาผสมเกสรนะคะ ดอกอโวคาโดค่ะ บานตอนช่วงกลางวันนะคะ ผึ้งเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นผึ้งป่าค่ะ เป็นผึ้งป่านะคะ ขบวนการของผึ้งผสมเกสรดอกอโวคาโดนะคะ ให้สังเกตเลยนะคะ ว่ามีผึ้งป่ามาหรือเปล่าคะ ขบวนการของการผสมนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของผึ้งที่ผสมนะคะ อันที่จับผลก็เป็นจับแล้วนะคะ ปีนี้ที่ Alexander Farm นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปีที่หนาวนะคะ ดอกอโวคาโดอุดมสมบูรณ์นะคะ ลูกก็เริ่มจับแล้วค่ะ แล้วผึ้งก็เริ่มมาทำงานแล้วนะคะ ผึ้งรู้เลยนะคะว่าช่วงอโวคาโดเป็นดอก แล้วกำลังบานนะคะ ผึ้งรู้เลยค่ะ ผึ้งก็เลยมาทำหน้าที่เลยนะคะ ผสมเกสรค่ะ ดูการทำงานของผึ้งป่านะคะ เขาก็จะมาผสมไปเรื่อยๆนะคะ ดูดและดูดซัก ดูดซัก ดูดนะคะ ดูดผึ้งความหวานของดอกอโวคาโดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทำงานขมักเขม้นนะคะ ผึ้งค่ะ ทำงานหนักนะคะ เขาจะทำงานหนักมากค่ะ เพื่อให้ได้อโวคาโดที่มีคุณภาพนะคะ อเล็กซานเดอร์คิดว่าค่ะ มันเริ่มจับแล้วนะคะ ลูกจับแล้วค่ะ นี่ค่ะ จับมาแล้ว จับลูกแล้ว อันช่อนี้มี3ลูกแล้วนะคะ สังเกตเลยค่ะ ตุ่มเขียวๆนี้นะคะ คือลูกของอโวคาโดนะคะ แต่ดอกก็ยังจะบานไม่หมดนะคะ อโวคาโด้ก็จะมีร่วงบ้างนะคะ อันที่แข็งแรงก็จะอยู่นะคะ อันที่ไม่แข็งแรงหรือไม่สมบูรณ์ก็จะร่วงไปนะคะ ธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ในฟาร์มของเรานะคะ ไม่มีรังผึ้งนะคะ เป็นผึ้งป่าค่ะ อันนี้เป็นผึ้งป่าทั้งหมด เพราะรายรอบ Alexander Farm ก็เป็นป่านะคะ เราก็เอาการทำงานของผึ้งค่ะมาให้ดู ว่าลักษณะที่ว่าผึ้งมาผสมเกสรแล้วจะเป็นลูกของอโวคาโดออกมานะคะ อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติค่ะ ดอกที่ตูมนะคะนี่ค่ะ ยังไม่บานก็จะบานต่อไปนะคะ หมายถึงลูกอโวคาโดนะคะ ที่เป็นลูกก่อนเพื่อนนะคะ ก็จะได้เก็บก่อน และที่ว่าตามหลังก็จะได้เก็บไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะเก็บพร้อมกันครั้งเดียวนะคะอโวคาโด วิธีอโวคาโดลูกนี้ก็จะแก่ก่อนเพื่อนนะคะนี่ค่ะที่ติดผลตรงนี้เนาะ และทีนี้ตรงที่ดอกนะคะ ก็จะกำลังจะเป็นลูกออกมา มันก็จะห่างช่วงกันเป็นเดือนนั่นค่ะ ก็จะได้เก็บนะคะ ก็จะได้เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ดอก อันนี้เป็นฝดเนาะเขาเอิ้นเป็นฝดฝดนิดหน่อยมีหมดนะจ๊ะ โอเคนะคะ ถ่ายให้ดูการทำงานของผึ้งนะคะ การทำงานของผึ้งว่าเป็นอย่างไรนะคะ ที่ทำงานการผสมเกสรดอกอโวคาโดนะคะ ของผึ้งป่าโดยธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แฮปปี้มากเลย อุ้ยดูซิผึ้งตัวนี้น่ะน่ารักมากเลยไม่น่าเบื่อเลย ดูการทำงานของผึ้งนี่สวยงาม ใช่น่ารัก เก่งจังเลย